สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับโชคลาภวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ดวงรายปักษ์ 16-30 พฤศจิกายน 2564 ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้แล้วนะครับสนับสนุนรายการได้ครับ จะเลี้ยงขนมเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟนะครับก็เลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะราศีธาตุน้ำนะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายนเข้าเรื่องก่อนวันอังคารนะวันอังคารก็ดาวประจำตัวท่านใช่ไหม ดาวอังคารอยู่ภพวินาศอย่าไปกลัว นี่ <laughs> ทำไมไม่กลัวเพราะ กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันธ์ปัตตนิสุภาอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ ดาวประจำตัวเป็นอุดมเกณฑ์นะครับ ถือว่าตรงนี้ตำแหน่งดีอย่าไปมองว่าเป็นประอยู่ภพวินาศนะ อุดมเกณฑ์นั้นชัดเจนกว่านะครับ ก็ถือว่าดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่ดีราหูก็เล็งลัก นะเป็น7ราหูเล็งลักนะราศีอื่นเสร็จแต่ราศีพิจิกไม่กลัวเพราะเป็นองค์เจนนะกีตะสัตตะพึงเฉลียวอยู่พิจิกแห่งเดียวเท่านั้นภูมิอสูรเทียวสถิตสัตตเกณฑ์พ่อ นะ ส่งผลแสดงเลิศแล้ว ยกให้เสมอพงษ์นะครับ ถือว่าตำแหน่งที่ดีอ่ะ วันอังคารปั๊บดาวสีประจำวันก็คือ ดาวพฤหัส บริวารอายุเดชสีใช่ไหมดาวสีคือพฤหัสพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนี่พฤหัสอยู่ในเรือนราหูครับ เห็นไหม ราหูอยู่ในเรือนอะไร ราหูอยู่ในเรือนศุกร์ ศุกร์มาอยู่ไหนศุกร์มาอยู่ในเรือนพฤหัสเห็นไหมเขาปริวัติเกษตรกันแลกบ้านกัน3ราศี3ดวงดาวนะครับก็เป็นเกษตรเขาเรียกว่าเป็นรองเกษตรนะ คือถ้าเกษตรเนี่ยเป็นอธิบดีใช่ไหมเกษตรกับอธิบดีก็รวมกันเป็นเกษตราธิบดีตามศัพท์ของโหราศาสตร์นะงั้น เกษตรแบบอนุเกษตรก็คือเกษตรรองหรือว่าเป็นถ้าเปรียบเป็นคนก็รองอธิบดีรองผู้ว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าดาวสามดวงนี้ได้ตำแหน่งรองเกษตรหมด นะครับฉะนั้นถือได้ว่าตำแหน่งดีเด่นที่สุดก็คือดาวพฤหัสแหละครับ นะเพราะพฤหัสเป็นดาวสีประจำวันนะและที่สำคัญ 16 พฤศจิกายนเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเวลาประสงค์เนี่ยลัคนาสถิตราศีมีนนะตั้งดวงมาเนี่ยเช้าตรงนี้ 6 โมงเช้าตรงนี้ จริงๆอ่ะโหราศาสตร์เราไม่ได้นับที่6 โมงเช้าเป๊ะนะเราดูตามพระอาทิตย์ขึ้นจริง นะพระอาทิตย์ขึ้นจริงเพราะอะไร แต่ละฤดูกาลพระอาทิตย์ขึ้นไม่ตรง และทุกวันอ่ะไม่มีวันไหนที่พระอาทิตย์จะขึ้น 6.00 น.หรอก 6:09 น. 6:15 น.บางทีก็ขึ้น 5:50 ก็ยังมีในช่วงระยะเวลาของ winter time หรือหน้าหนาวนะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะนั้นฉะนั้น ก็เอาเป็นว่ารุ่งเช้าเนี่ยที่ราศีตุล 4 โมงเย็นก็ไปอยู่ที่ราศีมีนก็เป็นบ้านของดาวพฤหัสนั่นเองใช่ไหมฉะนั้น2จุดเลยนะดาวพฤหัสเป็นดาวสีประจำวันลัคนาอยู่ราศีมีนพระจันทร์ก็อยู่ราศีมีนเห็นไหมสวยงาม นะแถมยังอยู่ในนวางของดาวพฤหัสอีกซ้อนเข้าไปอีกชัดเจนที่สุดนะนั้นตำแหน่งที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์เนี่ยอยู่ภพการเงินเป็นมหาจักรสวยงามนะครับพฤหัส อาทิตย์เนี่ย อาทิตย์อยู่ภพวินาศก็จริง แต่เขาจะย้ายวันที่17เข้าใจไหมย้ายวันที่17ย้ายมาทับลัคนาของท่าน เนี่ยย้ายจากราศีตุลวันที่17 ตี 2ก็คือ 4 โมงเย็นวันที่16ถูกไหม พอเที่ยงคืนวันที่16ปั๊บเข้าสู่เช้าเข้าสู่วันที่17 0.01 นาฬิกา พอตี 2ปุ๊บเขาย้ายฉะนั้นเขากำลังขยับเข้ามาหา กระแสะกระแสะเข้ามาเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นเขาเรียกว่าดาวมีอาการครับ พอดาวมีอาการก็ถือว่า สวยงาม มีโอกาสออกฤทธิ์ออกเดช นะราหูก็อย่าลืมครับเพราะว่าราหูเป็นอะไร องค์เกณฑ์เล็งลัคนาท่านนะครับถือว่าดีเลยทีเดียว ทีนี้เราดูนี้ว่าโชคลาภเป็นยังไงโชคลาภชาวลัคนาราศีพิจิก พระจันทร์อยู่ภพปุตตะ ภพแห่งการเสี่ยงโชคอยู่แล้ว นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว นะก็มีโชคมีลาภและดาวเห็นไหมดาวพฤหัสก็เป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวสีประจำวันได้ตำแหน่งที่ดี อยู่ในเรือนราหูราหูมาเป็นองค์เกณฑ์นะองค์เกณฑ์เสร็จมาอยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์มาอยู่ในเรือนการเงิน ดาวการเงินก็วนกลับไปดาวพฤหัสอีกเห็นไหมสวยงามครับฉะนั้นโชคลาภชาวลัคนาราศีพิจิกใช้ได้เลยทีเดียวนะใช้ได้เลยทีเดียวถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับมีโชคมีลาภก็ดวงดาวที่ส่งผลดีต่อโชคลาภของท่านก็ประมาณนี้อังคารนะ อุดมเกณฑ์ดาวประจำตัวอาทิตย์กำลังจะย้ายมีอาการดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนการเงินราหูเป็นองค์เกณฑ์พฤหัสก็สวยงาม ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับโชคลาภในวันที่ 16 พฤศจิกายน คราวนี้เรามาดูดวงชะตาสิครึ่งเดือนหลัง อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะอย่างที่บอก พระราหู เล็งลัก พระราหู มาอีกรอบหนึ่ง เล็งลัคนา ไอ้เล็งลัคดีเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ แต่อย่างที่บอกครับวันที่17พระอาทิตย์จะเข้ามาแล้ว เข้ามาปุ๊บเล็งราหูเขาเรียกว่าคลาดศูนย์ คลาดศูนย์ก็คือคลาดสุริยะ นะครับพอ พระจันทร์อยู่นี่วันที่16วันที่19ย้ายเข้ามาทับตรงนี้ครับ เกิดจันทรุปราคาราหูอมจันทร์ แต่มองไม่เห็นในประเทศไทย นะเพราะว่าเขา เพ่นจังหวะที่เพ่นแล้วมันตรงองศากันเนี่ย มันยังไม่มืดเรามองไม่เห็น นะช่วงประมาณเย็นๆบ่ายๆเย็นๆนี่แหละฉะนั้นประเทศที่จะเห็นได้ก็คือประเทศที่เวลาช้ากว่าของเรา นั่นก็คือราวๆ ประเทศแถบแอฟริกา พอกลางคืนปั๊บก็ เห็นเลยนะเขาเพ่นกันตรงนั้นฉะนั้นของเราเนี่ยไปก่อน นะของเราไปก่อนคือมันจุดเพนพอเพนปุ๊บ ก็เลย ช่วงที่เพนเนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ตกพอพระอาทิตย์ยังไม่ตก เราก็มองไม่เห็นนะมองเห็นไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับแต่คำว่าคลาดเนี่ย ก็อยู่ถึง2-3 วันถึงลอยกระทงฉะนั้นวันลอยกระทงก็น่ากลัวแต่ถามว่าเขาคาดกันแบบเกิดเหตุการณ์จันทรุปราคาเลยไหมก็ไม่ครับเพราะอย่างที่บอกเขาไป เพ่น คือทับองศากันจริงๆอ่ะวันที่19ก็เลยเขาเรียกว่าไม่ได้ส่งผลมากนักนะฉะนั้นวันที่10วันที่ลอยกระทง22มั้ง พระจันทร์ก็จะไม่โดนราหู ทับก็จะเห็นพระจันทร์ค่อนข้างชัดเจนในวันนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคทีนี้แต่นี่ด้วยความที่เขาร่วมราศีกันอ่ะ มันก็เลยต้องบอกว่ามันก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่เพราะว่ามันตรงลัคนาของท่าน นะครับ จริงๆอ่ะจะต้องระมัดระวังเหตุการณ์ที่ไม่ปกติไปจนถึงวันที่16ถึง17ธันวาเลยเพราะว่าพระจันทร์น่ะย้ายไปแล้วก็จริงนะ21 22 23ย้ายไปปั๊บเนี่ยแต่พระอาทิตย์ยังอยู่ครับเขาเกิดคาดศูนย์ใช่ไหมคาดศูนย์ก็คือคาดสุริยะคาดจันทร์ก็คือคาดพระจันทร์ทีนี้พอเกิดราหูอมจันทร์เนี่ยมันเกิด3วันประมาณ3วัน ก็คือคลาด แต่ว่าจุดที่เป็นทางดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์จริงๆมันเกิดในแค่จังหวะ ไม่กี่นาทีแค่นั้นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าผลในทางโหราศาสตร์เนี่ย อันนี้ยาว <laughs> มันยาวนะคือพระจันทร์เนี่ยอยู่3วันไอ้3วันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันตรงตัวท่านตรงลัคนาท่านส่วนไอ้ที่ต้องระมัดระวังต่อไปเรื่อยๆก็คือถึงกลางเดือนธันวาเลยทีเดียวนะแต่ไม่ต้องกลัวเพราะชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีที่ค่อนข้าง แคล้วคลาดกับเรื่องต่างๆเนื่องด้วยชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นภพมรณะของดวงเมืองดวงโลกอยู่แล้วนะ อะไรที่ว่าร้ายๆเนี่ยพิจิกมากลับดีหมดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ประมาทครับราหูเนี่ยจะให้ร้ายในดวงชะตาด้วยลักษณะอาการที่ทำให้อกสั่นขวัญแขวนตกอกตกใจเขาถึงเปรียบให้ราหูเป็นยักษ์ไง ใช่ไหมทำให้คนกลัวทำให้คนตกใจ วิธีที่จะแก้ก็คือสติ อันนี้ไม่ได้พูดให้เท่ๆนะ สติมันแก้การตกใจได้ไงครับนะฉะนั้นกินเดินนั่งนอนเดินเหินขับรถขับลาไปไหนก็ตาม มีสติรับรู้อยู่กับตัว นะไม่ต้องถึงขั้นแบบโห เขาเรียกว่ามีจิตเป็นสมาธิอะไรขนาดนั้นแค่มีสติรับรู้เฮ้ย ทำทีละอย่าง กำลังขับรถก็ขับรถ อย่าเพิ่งทำธุระปะปังไปด้วยขับรถไปด้วยนะมันควบคุมสติยากในจุดนั้นนะจะเดินจะขึ้นบันไดจะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่ต้องควานหาของอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่ามีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาให้รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรมองสายตาประสาทสัมผัสรับรู้เนาะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันดูเสียหายรุนแรงสำหรับดวงชะตา นะครับ วันที่16ดวงสวยมากเลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกดูดิ ดาวเรียงตัวกันครบติดกันไม่เว้นเลยเห็นไหมอ๋อสวยมากเนี่ย9ราศีเลยทีเดียวดูดิเกินครึ่งวงกลมอีกอะนะดาวติดเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับรวมนับลัคนาด้วยสวยงามนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตานะครับเดือนนี้มีโชคมีลาภนะครับอ่ะประมาณนี้ก็คือระมัดระวังเรื่องราหูแต่จริงๆแล้วราหูไม่ได้น่ากลัวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเท่าไหร่ นะเพราะว่าเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์แต่เตือนไว้ไม่ให้ประมาทนะครับมีสติสัมปชัญญะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานไม่ต้องห่วงครับดียาวๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกพฤหัสก็เป็นสีทรงศักดิ์แช่มช้อยนะดาวการงานก็คือดาวอาทิตย์เดี๋ยวดาวอาทิตย์จะมาทับลักเนี่ยงานก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเห็นไหมราหูเนี่ย มันจะดีจะร้ายอ่ะลักษณะก็คือเซอร์ไพรส์อ่ะ เซอร์ไพรส์ดีเซอร์ไพรส์ร้ายแต่เนี่ยเรื่องงานเนี่ยเข้ามาทับลักอย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะมีสติด้วยนะครับยังไงก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะคลิปเต็มเดือนก็ได้ทำไปแล้วดูย้อนหลังได้นะครับขอให้มีโชคมีลาภครับวันที่16ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ